สวัสดีครับทุกคนผม JenoXLK ครับแล้วก็กลับมากับ Vigilante 8 นะผมก็หลังจาก EP ที่แล้วนะผมเราได้เล่น quest ของสมาชิกกลุ่ม Vigilante คนสุดท้ายนะผมคอนวอย นะคาวบอยวัยเก่านะเนี่ยผมคนนี้คาวบอยวัยเก่าแล้วก็หัวหน้าแก๊ง Vigilante นะผม ส่วน EP นี้นะผมเราจะมาเริ่มเล่นแล้วเริ่มเล่นกับสมาชิกกลุ่มไคโยตี้บ้างฮะกลุ่มตัวร้ายนะผม ซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่4นะแต่ว่ามาเราจะเล่นเป็นตัวนี้กันนะผม Loki นะกับ นะหน้าตาเขาเหมือนเอเลี่ยน <laughs> ผมไม่รู้เหมือนกันนะ และเขาถือจรวดนะจรวดอันใหญ่นะ ซึ่งรถของเขาคือเกลน 4x4 มันเป็นรถจี๊ปอะไรฮะ frame เล็กมากเลยนะเนี่ย โอเคพร้อมแล้วนะฮะไปลุยเลย
Fasten your seatbelts and get ready for takeoff.
แหมพูดเป็นนักบินเลยนะแบบเตรียมตัว take off นะโอเคไปด่านแรก Hoover Dam Arizona Nevada โอเคพร้อมแล้วไปกันเลย ไหนดูซิ Pilot อ๋อ Loki เป็นนักบินเหรอ ทำงาน และที่สำคัญนะผม เรานะมีหน้าที่ทำลายนะผมซึ่งจะแตกต่างจากกลุ่ม Vigilante นะ Vigilante ก็คือเราต้องคุ้มกันไม่ให้สถานที่ถูกทำลายนะผมแต่ว่าไคโยตี้มีหน้าที่ทำลายนะผมโอเคไปพร้อมแล้วลุยเลย โอ้รถ frame เบามากนะ โอ้ยค่อยๆขับ เลี้ยวหน่อย เนี่ยผมต้องพังรั้วเข้าไปนะพังไป โอ้ยโอ้ยความ เดี๋ยวใจเย็นเลี้ยวมาก่อนนะ ผมใช้คอมโบนี้กันนะพุ่งไป เฮ้ยผมอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยบิน ผมอยู่ไหนเนี่ยอ๋อผมมาอยู่ด้านบนโอเคทำลายเลย ดูเหมือนผมต้องทำลายให้หมดนะ เนี่ย ด้านนี้เรียบร้อยแล้ว เหลือด้านนี้ เหลือนี้อีกอันหนึ่งโอเค เรียบร้อยแล้วนะผมสถานที่เราต้องทำลายต่อไปก็คือกลุ่ม Vigilante นะที่เราต้องทำลาย โอเคตายอย่างเร็วเลยนะฮะแชสซี่บลูกับรถแรตเลอร์ของเธอนะ โอเคเรียบร้อย
Yep, <laughs>
นะ
just bust a bogey. Over.
โอ้ mission แรกไม่ค่อยแย่เท่าไหร่นะ จริงๆ mission แรกไม่แย่อยู่แล้วนะเพราะมันมีศัตรูแค่ตัวเดียวนะ ต่อไปด่านที่2 Ski Resort โคโลราโดอันนี้อาจจะแย่ อาจจะแบบแย่กว่าด่านตะกี้นิดนึง เพราะรถผม frame มันเล็กมากอะ่ะเนี่ยแหละคือข้อเสียเลย เราต้องทำลาย ski lodge เอ้ยผมพลาดอาวุธ signature ว่ะเพราะผมขับไม่เร็วพอความเร่งของรถผมมันไม่ดีพอ ผมต้องไปทำลาย ski lodge นะ อู้ Slick Clyde นะ โอ้เดี๋ยว ขอกล่องหน่อยเฟิบ ได้จรวดผมไม่อยากได้อาวุธ signature เอ้ยไม่ให้พูดผิดผมไม่อยากได้จรวดอันเนี้ยผมอยากได้จรวด signature ของ Loki อ่ะ ผมต้องทำลายอันเนี้ย ski lodge ยิงไป ปิ้ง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  โอเค อุ้ยใครอยู่ได้อยู่ Slick Clyde มาเลยวู้ วู้ วู้ วู้โอ้ย อยู่ไหนแล้ว วู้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  โอเคเรียบร้อย นะไม่เอากับระเบิด เนี่ยด้วยความที่รถมันเฟรมเล็กนะฮะ มันจะควบคุมยากนิดนึงมันจะเลี้ยวยากอะ่ะ เฮ้ยเสียงอะไรอะ่ะ เฮ้ยคอนวอย โหคอนวอยกับไอ้ ยางรถยนต์ระเบิดเนี่ย ยะมันได้โล่ไปเวรกรรมเอ้ย เนี่ยผมพูดเลยว่าผมเกลียดรถเฟรมเล็กแบบเนี้ยนะ ถ้าเกิดเฟรมมันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบเนี้ย ทำให้มันเลี้ยวยากผมสังเกตเลยไอ้รถตู้ของเดฟนะในกลุ่ม Vigilante ก็เหมือนกันนะ โอ้ย เลี้ยวดีๆ เลี้ยวดีๆเลี้ยวดีๆหน่อย เดี๋ยวผมไม่อยากทำอะไรเนี่ยผมอยากเข้าไปใน cable car thank you เนี่ยฮะเพราะผมอยากได้อาวุธนะผมเลยขึ้น cable car มานะ ผมได้อะไรอ่ะโอ้อาวุธ signature โอ้โหอ้าว ไอ้กล่องสีน้ำตาลนั้นคือไอ้กับระเบิดผมไม่เอา วู้ นะยิงจรวดไปนะ หาคอนวอยอยู่ไหนวะเนี่ย วู้ อุ้ยอย่าโอ้โห ล้อรถของคอนวอยมันน่ากลัวเหมือนกันนะ แล้วเจ้าตัวอยู่ไหนอ่ะ มันอยู่ไหนอ่ะ อาฮ่าเจอตัวแล้ววู้ เออ นั่นแหละ โอ้โห ด่านนี้ถือว่ายากหน่อยนะผม เพราะว่าคอนวอยมันโคตรอึดเลยนะ
Yep, <laughs> just blessed a bogey. Over.
โอ้ ซิ่งดีๆหน่อย โอเคนะผม ไปต่อเลย โอเคนะผมตอบด่านต่อไปนะผมคือ Aircraft Graveyard นะซากเครื่องบินอีกแล้วนะผมที่แอริโซนาโอเค ไปเลย ด่านนี้อาจจะเหมาะกับ Loki ก็ได้นะผม เพราะว่าเขาในเมื่อในอะไรนะ storyboard อันแรกบอกว่า Loki มันเป็นนักบิน เนี่ยโลเนี่ยประโยคแรกสุดเลย Loki ชอบบิน ไหนเราต้องทำลายChinook helicopter โอเคได้มา อุ้ยเครื่องบินกำลัง take off ชีล่าแย่งอาวุธผมไปอ่ะ อ้าว What เฮ้ย ชีล่ามันน้ำหนักเบาขนาดโดน โอ้โห มันโดนเครื่องบินชนตายอ่ะ โอ้โห อย่างซวยเลยอะเอาอาวุธมา เราโดนชีล่าแย่งอาวุธเสร็จปุ๊บ มันชดใช้กรรมโดยการโดนเครื่องบินกำลัง take off นะ ชนตาย ไหนดูดิได้แล้ว เออ ก็ อุ้ย จอห์นทอล์กอย่าเข้ามา โอ้ยผมหนีก่อน หาเอาอาวุธที่ดีกว่านี้เออ นี่อยู่นี่เอามา ผมพูดนะ ผมไม่ชอบเลย ไอรถทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบเนี้ย ผมหมายถึงรถของเดฟด้วยนะเฮ้ย เดี๋ยวเครื่องบิน ผมสอยมันได้ไหมเนี่ย ผมสอยมันตอนมันกำลัง take off ได้ไหมเนี่ย เอ้ย ได้ว่ะ โอเค เอา โอ้ย ซากมันระเบิด เดี๋ยว ขออาวุธ signature หน่อย วู้เนี่ยเฮลิคอปเตอร์ ยิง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 ผมต้องทำลายมันนะ วู้มีอีกลำหนึ่งปะเออ นั่นแหละนะฮะ โอ้ ผมสงสารชีล่า คือมันมาแย่งอาวุธผมอะเสร็จปุ๊บ
Yep,
มันขวางรันเว ย์
just blessed a bogey. Over.
มันขวางรันเวย์ของเครื่องบินกำลัง take off อยู่จริงๆนะ เสร็จปุ๊บเครื่องบินชนปุ๊บ ผมโดนชนด้วยนะ แต่ว่าชีล่าโดนชนเต็มกว่านะ มันโดนชนตายเลยนะ โอเค ต่อไปด่านที่ 4 ด่านสุดท้ายนะผม Ghost Town New Mexico นะ โอเคตกท้ายด้วยผีนะ ไปเลยเลย เฮ้ย เสียงอะไรอะตะกี้ทุกคนได้ยินไหมฮะ ไหนดูซิ โอ้ มีเดฟด้วยนะ สงสัยไอ้คู่ปรับเราจะเป็นเดฟนะ เราต้องทำลาย Indian Village นะ ก็คือไอ้พวกอะไรนะ ผ้าใบกลางผมเปลี่ยนเพลงนะ <coughs> ก็ผมพูดเลยว่าผมชอบเพลงนี้นะผม <coughs> ผมชอบเพลงเปิดตัวของเกม Vigilante 8 มากอะเพราะว่ามันสนุกนะ จริงๆสำหรับผมอะ นี่สินะสิ่งที่ผมต้องทำลาย ฟึบ จริงๆผมว่ามันไม่น่ามีอะไรนะ เพราะว่ามันมีแค่เต็นท์ผ้าใบอะ มันไม่มีคนซึ่งดีแล้วนะ คือถึงแม้ผมจะเล่นเป็นตัวร้าย ผมก็ไม่ได้อยากเป็นตัวร้ายอะ เพราะว่า ถึงผมเล่นเป็นตัวร้าย แต่ความเป็นมนุษย์ผมก็ยังมีอยู่นะ <laughs> ก็คือแบบว่า ผมทำลายได้แต่ไม่อยากเห็นคนนะไม่อยากให้มีคนอยู่ในนั้นน่ะ ไหนดูซิ โอ้หวัดดีสลิคลาย โอ้ย เดี๋ยวผมเข้ามาในนี้ดีกว่า เพื่อผมจะฟาร์มหาอาวุธดีๆได้นะ อย่างเนี้ยจรวด ไอเนี้ย อู้กล่อง ได้ไหม ไม่ได้วะ ขอตัว X นะ คูณ ไหนมาดูที่หมู่บ้านนี่มีอะไรมั่ง อุ้ย เอ้ย นั่นไง รถไฟ ที่ขนอาวุธ signature นะ เพราะฉะนั้นไป ผม นี่ยิงมัน เอามา เยี่ยม ยิงเลย วู้ ไปเฮียง ยิงมัน โอ้ ผมมีแต่จรวดว่ะ นั่นแหละ อาวุธผมมีแต่จรวดว่ะ ตะเกีย อาวุธ signature let's go วู้ โอ้โห ผมร่วงเลยเนี่ยผมถึงบอกว่าทำไมถึงผมไม่ชอบนะรถที่เป็นเฟรมสี่เหลี่ยมจัตุรัสอะ ว่ามันควบคุมยาก โอ้ยโอ้ยโอ้ยทุกคนติดอยู่ในทอร์นาโดหมดเลย โอ้ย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  โอ้ยมึน มึน โอ้โห ชีล่าตายด้วยนะ อุ้ย คอนวอย ไอคอนวอยมันเป็นแท้งนะ ผมต้องหนีก่อน อุ้ย ใครอะ เดฟ วู้ เดฟมาแล้ว เดฟอยู่ไหนอะ โอ้ย มันมาแล้วเนี่ย โอ้ย มันเรียกเอเลี่ยนมาแล้วเนี่ย โอ้ยโอ้ยหนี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 ก่อน หนีก่อน วู้ โอ้ยโอ้ย โอ้ย come on อีก มันเรียกเอเลี่ยนมาอีกแล้วเนี่ย อีกนิดเดียว มันอยู่ไหนวะ โอ้ย โอเค เรียบร้อยนะ โอ้โห จบแล้วนะผมกับเนื้อเรื่องของ Loki นะ
Yep, <laughs> just blessed a bogey. Over.
โอเคนะผมจบเป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับเนื้อเรื่องของ Loki นะฮะ ไหนดูตอนจบนี้จะเป็นยังไง เราวิ่งไปแล้ว โอเค เราขึ้น UFO ไปแล้วนะผมกำลังจะ take off นะ อ้าวล่วง ขับยังไงล่วงวะเนี่ยไหนดูดิ UFO ตกเอเลี่ยนมีชีวิต เอเลี่ยนยังไม่ตาย Loki ไม่ใช่เอเลี่ยน หน้ามันเหมือนเฉยๆหรือเปล่า <laughs> นะ โอเคครับผมก็ เนี่ยผมเนื้อเรื่องของ Loki สำเร็จแล้วนะผม เนื้อเรื่องของสมาชิกกลุ่มไคโยตี้นะ ตัวร้ายคนแรกนะผม โอเค ก็ขอจบคลิปเป็นเท่านี้แล้วกันนะผมสำหรับ Vigilante 8 ใน EP นี้นะผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะผมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งนะผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะ กดไปเลยกิ้งๆนะฮะตรงนี้แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย